สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็มาพบกับ teacher จันทิมาพรอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ teacher ก็จะพาเด็กๆนะคะ มาเรียนรู้ในเรื่องของใบของพืชกันนะคะ และก่อนอื่นนะคะ ที่เราจะเข้าไปเรียนรู้ในเรื่องของใบของพืชกัน เรามาทบทวนความรู้เดิมในคาบที่แล้วก่อนนะคะ ค่ะจากในคาบที่แล้วที่เราได้เรียนในเรื่องของลำต้นกันไปใช่ไหมคะ เด็กๆยังจำได้ไหมคะว่าลำต้นของพืชนั้นมีลักษณะอย่างไร และลำต้นทำหน้าที่อะไร เรามาทบทวนความรู้กันเลยค่ะ ค่ะลำต้นนะคะก็จะมีลักษณะเป็นทรงกระบอกตั้งตรง และมีกิ่งก้านนะคะ ซึ่งลำต้นของพืชนะคะ ก็จะมีหน้าที่ในการชูกิ่งก้านใบและดอกนะคะ แล้วก็ลำเลียงน้ำจากรากสู่ใบค่ะ ค่ะ และก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาในบทเรียนนะคะ เราก็จะมาลับสมองเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมก่อนเรียนกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาลับสมองข้อที่ 1 กันเลยค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ โจทย์ถามว่าลำต้นของพืชไม่มีหน้าที่ใด ฟังโจทย์ใหม่อีกครั้งนะคะลำต้นของพืชไม่มีหน้าที่ใดกอไก่ ชูกิ่งก้านใบให้รับแสง ขอไข่ ลำเลียงน้ำและอาหาร คอควาย ดูดน้ำและธาตุอาหาร เด็กๆคิดว่าข้อที่ 1 ตอบอะไรกันคะ เรามาดูเฉลยกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ ตอบคอควายค่ะ ถูกต้องค่ะ เก่งมากๆ เพราะว่าดูดน้ำและแร่ธาตุมันเป็นหน้าที่ของรากนะคะ เรามาดูโจทย์ข้อที่ 2 กันเลยค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ โจทย์ถามว่า รากของพืชชนิดใดไม่ได้อยู่ใต้ดิน ฟังโจทย์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ รากของพืชชนิดใดไม่ได้อยู่ใต้ดินกอไก่ ผักตบชวา ขอไข่ กล้วย คอควาย มะพร้าว เด็กๆลองคิดคำตอบสิคะว่าข้อนี้ตอบข้อไหนกันค่ะ ได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูเฉลยกันเลยค่ะ ข้อนี้นะคะก็จะเฉลยเป็นกอไก่ผักตบชวานะคะ รากของผักตบไม่ได้อยู่ในดินนะคะ ไม่ได้อยู่ใต้ดิน เพราะว่าผักตบชวานะคะ เป็นพืชน้ำนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูข้อที่3ค่ะ โจทย์ถามว่าส่วนประกอบใดของพืชมีหน้าที่ในการลำเลียงน้ำจากรากสู่ใบ ฟังโจทย์ใหม่อีกครั้งนะคะ ส่วนประกอบใดของพืชมีหน้าที่ลำเลียงน้ำจากรากสู่ใบ กอไก่ ลำต้น ขอไข่ ดอก คอควาย ราก เด็กๆคิดว่าข้อไหนคะ เรามาดูเฉลยกันเลยค่ะ ข้อที่3นะคะ ตอบกอไก่ลำต้นนะคะ ลำต้นก็จะมีหน้าที่ในการลำเลียงน้ำจากรากสู่ใบค่ะ ค่ะ เด็กๆพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ นั้นเรามาเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนของเราในวันนี้เลยนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของใบ จะใช้คำศัพท์ภาษาอังกฤษ นะคะว่า leaf ใบ เด็กๆมาทำความรู้จักในเรื่องของใบไม้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ใบของพืชนะคะก็จะมีลักษณะเป็นแผ่นแบนค่ะ ใบนะคะก็คืออวัยวะของพืชที่เจริญออกมาจากข้อของลำต้นและกิ่งนะคะ ใบของพืชส่วนใหญ่แล้วจะมีสีเขียว ซึ่งสารสีเขียวนะคะก็จะเรียกว่าคลอโรฟิลล์ค่ะ ใบของพืชนะคะก็จะมีรูปร่างและขนาดที่แตกต่างกันไปตามชนิดของพืชนะคะเด็กๆ ต่อไปเรามาดูหัวข้อที่2กันนะคะ นั่นก็คือเรื่องของส่วนประกอบของใบค่ะ ส่วนประกอบของใบนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น3ส่วนนะคะ เรามาดูส่วนประกอบที่1กันเลยนะคะ ก็คือก้านใบค่ะ ก้านใบนะคะ ก็จะเป็นส่วนที่ต่อจากลำต้นไปเส้นใบ หรือจากกิ่งไปเส้นใบนะคะ 2นะคะ ก็คือแผ่นใบค่ะ แผ่นใบ ลักษณะเป็นแผ่นมีสีเขียว มีรูปร่างต่างๆกันค่ะ และ3นะคะ ก็คือเส้นใบค่ะ เส้นใบนะคะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ภายในของใบนะคะ จะมีหน้าที่ในการลำเลียงสารค่ะ ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ใบของพืชยังมีลักษณะอื่นๆนะคะ ที่แตกต่างกันนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง 1นะคะ ก็คือขอบใบค่ะ พืชบางชนิดนะคะ จะมีขอบใบเรียบ บางชนิดก็จะมีขอบใบหยักค่ะ 2นะคะ ก็คือผิวใบ พืชบางชนิดจะมีผิวใบเรียบเป็นมัน บางชนิดนะคะ ก็จะมีผิวใบด้านหรือขรุขระค่ะ 3นะคะ ก็คือสีของใบค่ะ พืชส่วนใหญ่จะมีสีเขียวนะคะ แต่ว่าบางชนิดก็จะมีใบสีอื่นๆนะคะ เช่น พืชบางชนิดก็จะมีใบสีแดง ใบหรือว่าใบสีส้มนะคะ 4นะคะก็คือเส้นใบค่ะ เส้นใบของพืชนะคะจะมีลักษณะการเรียงตัวกัน2ลักษณะนะคะ ได้แก่ การเรียงตัวแบบรากแห เช่นใบมะม่วง ใบตำลึง ใบอัญชัน ใบชมพู่นะคะ และ2นะคะ การเรียงตัวแบบขนานนะคะ เช่น ใบกล้วย ใบอ้อย ใบมะพร้าว ใบข้าว เป็นต้นค่ะ ค่ะ เด็กๆคะ พืชนะคะก็จะแบ่งออกเป็น2กลุ่มนะคะ กลุ่มที่1นะคะก็คือพืชใบเลี้ยงเดี่ยวค่ะ พืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ จะเป็นพืชที่มีเส้นใบเรียงขนานกันนะคะ เช่น ใบไผ่ ใบมะพร้าว ใบหญ้า และกลุ่มที่2นะคะ ก็คือพืชใบเลี้ยงคู่ค่ะ พืชใบเลี้ยงคู่นะคะ ใบจะมีลักษณะมีเส้นใบตรงกลาง หรือมีแขนงแตกออกมาเป็นร่างแหนะคะ เช่น ใบมะม่วง และใบตำลึงค่ะ เรามาดูหัวข้อถัดไปกันนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของหน้าที่ของใบค่ะ ใบของพืชนะคะ ก็จะมีหน้าที่ดังต่อไปนี้ค่ะ1นะคะก็คือมีหน้าที่ในการสร้างอาหารค่ะ ใบของพืชนะคะ จะดูดเอาแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ เพื่อนำไปสร้างอาหารนะคะ จะเรียกกระบวนการสร้างอาหารของพืชนะคะ ว่าการสังเคราะห์ด้วยแสงค่ะ และ2นะคะ ใบก็มีหน้าที่ในการคายน้ำ และ3นะคะ ก็คือมีหน้าที่ในการหายใจค่ะค่ะเด็กๆ และนอกจากนี้นะคะ ใบของพืชนะคะ ยังอาจเปลี่ยนแปลงไปทำหน้าที่พิเศษอื่นๆได้นะคะ เช่น1นะคะ ก็คือมีหน้าที่ในการสะสมอาหาร เช่นใบว่านหางจระเข้ กลีบกระเทียม แล้วก็หัวหอมนะคะ 2นะคะ ใบขยายพันธุ์นะคะ เช่นใบเศรษฐีพันล้านค่ะ3นะคะ ก็คือใบมือเกาะนะคะ เป็นใบที่เปลี่ยนแปลงมาเพื่อยึดเกาะและพยุงลำต้นนะคะ ให้ไต่ขึ้นที่สูงได้นะคะ เช่น ใบตำลึง ใบมะระ และถั่วลันเตานะคะ 4นะคะ ใบประดับหรือใบดอกนะคะ เช่น เฟื่องฟ้าค่ะ 5นะคะ ก็คือหนามค่ะ หนามนะคะ ก็คือจะเป็นใบที่เปลี่ยนแปลงมาเป็นหนามนะคะ เช่นต้นกระบองเพชรนะคะ กระบองเพชรนะคะ ก็จะเปลี่ยนใบมาเป็นหนามนะคะ เพื่อที่จะลดการคายน้ำค่ะ 6นะคะ ก็คือใบดักจับแมลงนะคะ ใบนะคะ ก็จะทำหน้าที่ในการจับแมลงมาเป็นอาหารนะคะ เช่น ใบของหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะคะ แล้วก็ใบกาบหอยแครงเป็นต้นค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเด็กๆลองมาสรุปความรู้หลังเรียนกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ ใบของพืชนะคะก็จะมีลักษณะเป็นแผ่นแบน ส่วนใหญ่แล้วจะมีสีเขียวนะคะ แล้วก็จะมีเส้นใบต่อจากก้านใบนะคะ ใบของพืชก็จะมีหน้าที่นะคะในการสร้างอาหาร หายใจ และคายน้ำนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดหลังเรียนกันนะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดหลังเรียนกันเลยค่ะ ข้อที่1นะคะ ใบของพืชทำหน้าที่อะไร ฟังโจทย์ใหม่อีกครั้งนะคะ ใบของพืชทำหน้าที่อะไร กอไก่ ลำเลียงน้ำและธาตุอาหาร ขอไข่ สร้างอาหาร คอควาย ขยายพันธุ์ เด็กๆได้คำตอบแล้วไหมคะ เรามาดูเฉลยกันเลยค่ะ ใบของพืชนะคะก็จะมีหน้าที่ในการสร้างอาหารนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ข้อที่2นะคะ สารสีเขียวที่ใบพืชเรียกว่าอะไร สารสีเขียวที่ใบพืชเรียกว่าอะไร กอไก่ คลอโรฟิลล์ ขอไข่ คอลลาเจน คอควาย คลอรีน เด็กๆได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูเฉลยกันเลยค่ะ ข้อที่2นะคะ สารสีเขียวที่ใบพืชนะคะ ก็จะเรียกว่าคลอโรฟิลล์ค่ะ เก่งมากๆค่ะ เรามาดูข้อที่3นะคะ โจทย์ข้อที่3นะคะ ข้อใดคือลักษณะของใบ ฟังโจทย์ใหม่อีกครั้งนะคะ ข้อใดคือลักษณะของใบ กอไก่ เรียวยาวและแตกแขนงเป็นเส้นเล็กๆ ขอไข่ เป็นทรงกระบอกตั้งตรงและมีกิ่งก้าน คอควาย แผ่นแบน ส่วนใหญ่มีสีเขียว ตอบข้อไหนคะ ตอบคอควายนะคะ ลักษณะของใบนะคะก็คือจะเป็นแผ่นแบนส่วนใหญ่แล้วจะมีสีเขียวค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ได้จบเนื้อหาในเรื่องของใบของพืชกันไปแล้วนะคะ เด็กๆนะคะก็อย่าลืมทบทวนบทเรียนและทำแบบฝึกหัด ที่ teacher แนบให้ในวันนี้กันด้วยนะคะ ในเรื่องของใบของพืชนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
พืชมีส่วนประกอบสำคัญ หนึ่งคือรากนั้นช่ อนไชใต้ดิน ดูดน้ำและอาหารกลืนกิน แร่ธาตุในดินส่งไปยังลำต้น เป็นเส้นทางลำเลียงอาหาร สู่กิ่งสู่ก้านและใบด้านบน ใบช่วยหายใจ ส่วนดอกผล สืบพันธุ์ให้ตนมีต้นกล้าต่อไป พืชมีส่วนประกอบสำคัญ หนึ่งคือรากนั้นช้อนชัยใต้ดิน ดูดน้ำและอาหารกลืนกิน แร่ธาตุในดินส่งไปยังลำต้น เป็นเส้นทางลำเลียงอาหาร สู่กิ่งสู่ก้านและใบด้านบน ใบช่วยหายใจ ส่วนดอกผล สืบพันธุ์ให้ตนมีต้นกล้าต่อไป